ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีเด้อเพิ่งเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก บ่าวแดกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกพามาแล้วเอามื้อนี้บ่าวแดกได้เนื้อได้ไข่มาสุดฝากพี่ตัวน้องคือเก่าล่ะครับมีแต่เนื้อพี่น้องเด้อเนื้อสันในเพิ่นว่าเอามาซอยจุให้เบิ่งแนวว่าซั่น เนื้อตัวนี้เพิ่นว่ามันนุ่มละมุนลิ้นพะนะเอาเลยนะพี่น้องเนาะเที่ยงบ่ายล่ะแม่นบ่มันเที่ยงล่ะบ่พี่น้อง ก่อนอื่นก็บ่ฮู้เรื่องหยังล่ะเติมน้ำยาก่อนขั้นแรก กินเนื้อกินไข่ก็ขอเติมน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าถืออย่าซ่าอย่าว่ากันดอกพี่น้องเด้อ ของมันคู่กันบางเพิ่นบ่กินก็อย่าว่ากันอย่าว่าบ่าวแดกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวแดกขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ สารคามเด้อพี่น้องเด้อน้ำบ่ต้องอย่าเก็บท้องนะพี่น้องเนาะ <coughs> มาพี่น้องยับมาบัดนี้สไตล์บ่าวแดกก็บ่คือบ่หั่นมาซั่นบ่หั่นดอกพี่น้องอยากมาหั่นให้พี่น้องเบิ่งนี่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  กินไปนำหั่นไปนำคุยกันไปนำพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนกันแรก อยากพี่น้องโอ้ยเอาบ่าวแดกสอบมานำบ่นี่ สดน้ำพี่น้อง อื้อหือ หวาน อื้อหือพี่น้อง เนื้อมื้อนี้ เฮ็ดไปนำกินไปนำพี่น้องโอ้ รู้สึกว่าสิเคียงพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่ๆไปเลยนะพี่น้อง บ่าวแดกเฮ็ดตอนน้อยบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ากินซะก่อนพี่น้อง เสียเวลาการกิน คำใหญ่ๆบุๆไปเลยพี่น้อง ต่อใจคำกินพี่น้อง โอ้โห แต่ละตอนพี่น้องเอ้ย โอ้ยแมงวันพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อมันมากับเนื้อกับไข่นี่แหละพี่น้องแมงวันก็ได้ กินไปนำ หั่นไปนำคุยกันไปนำ สดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สดแก้วผมเสียบอย่างคักพี่น้อง แมงวันเนี่ย เจอเนื้อพี่น้องมื้อนี้ แจ่วผมแซ่บๆพี่น้อง พี่น้อง ฝนมา เนื้อสดนี่มันนุ่มพี่น้อง เพิ่นว่า นุ่มละมุนลิ้น เห็นบ่พี่น้อง นักไปใกล้ๆ ข้าวเที่ยงพี่น้อง มันมาจากกัน พาเพิ่น พาแฟนไปเฮ็ดหยังบ่ พาเพิ่นเบ็ดไฟแรงพี่น้อง ทางบ้านบ่าวแดกแล้งเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกซ้ำนี่แหละ เพราะสวดๆ สาดๆ มาแล้วหายไปแล้วพี่น้อง บ่ตกดอกฝน ซ้ำนั่นแหละ แต่ว่าบ่าวแดกบ่ตื่นเต้นล่ะ ฝนตก บ่ตกแฮงดอก บ่พอ 5 นาที หนุ่มหัวผมเพิ่นว่าล่ะผู้ขายให้เพิ่นว่าเอาเนี่ยตัวนี้ไปซั่นไปซอยจุไปซั่น แซ่บคักแซ่บเนี่ย <coughs> กินว่าเปิดบ่นายกินเนื้อกินไข่นี่แหละพี่น้อง มันกินมาเบิดจังเทื่อ แมงวันนะ
โอ้ ว่าแต่คนผู้ที่เฮียนซั่นไปใส่น้อยหล่าพุ่นนะ เขาไปใส่เบิดแล้วล่ะ ไล่หมาให้แดงก็คือย่านหมาแล้วนะ เขาไปใส่ให้หล่า
เลยแม่
เอี้ยนี่แหละ
อยู่นี่แล้ว
โอ้ มีเด็กน้อยก็สบายแล้วล่ะ
ผู้เฒ่ามาตามหาพี่น้อง เพิ่นมาหยังแบบ บอกบุญเหรอวะ บ่เบิดจังเคยพี่น้อง จ่งไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้พี่น้อง ทอดกะแซ่บ ซื้อนี่มาเก็ดขีดพี่น้อง กินซ้ำนี่ล่ะ อิ่ม กินแค่อิ่มได้พี่น้อง ได้กินข้าวกินน้ำ อย่ากิน อย่าฝืนเจ้าของ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไร ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อ้าว สวัสดีครับ